ไม่ได้แล้วพี่เอาน้ำไปให้แก
ไม่รู้วิงเวียนศีรษะบ้านหมุนสารพัด คือมันไม่ได้มัน
อืม
เหมือนคนจะไม่อยู่แล้วน่ะประมาณนั้น
โอ้
เพราะฉะนั้นอานิสงส์ของน้ำนี้มันเป็นน้ำพระพุทธมนต์ที่บอกแค่นี้แหละ
อืม
ที่เชื่ออย่างนี้แต่ในส่วนของคนอื่นเขาจะมา เขาเก่งเขามีวิชาการเขานี่เขานั่นนั่นคือบุญของเขาครับน้อง นั่นคือบุญของเขา
ค่ะ
แต่บุญของนายเล็กนี่บอกได้เลยเขาบอกว่าคนป่วยคนป่วยคนป่วยนี่รับรองนะมาหาเขามหาศาลมากเลยรับรองเลยมาเยอะ แล้วลูกหลานจะแตกกระจายมาหาโดยที่ไม่คาดไม่ฝันน่ะมันจะมาแบบนั้น
อืม
ข้าเชื่อเลยว่าเป็นแบบนี้เลย ไม่ผิดด้วย เพราะว่าคำพูดนี้เขาพูดตั้งแต่เริ่มต้นเอาไปให้คนป่วยตรงนี้ตรงนั้น
อืม
มาตอนนี้คนป่วยที่พี่รู้จักเยอะจังเลยว่ะ
อืม
คนนี้ก็มะเร็งคนนี้ก็มะเร็งคนนี้ก็มะเร็งเอ้าอะไรวะเนี่ย ทำไมว่ามาเกิดกับข้าได้ยังไงวะเนี่ย
เออเนาะ ก็พี่เป็นสายบุญนำพาไปเหมือนกันไง
ใช
เอาน้ำไปให้เขาได้ดื่มแล้วก็
่ มันก็เลยมั่นใจครับน้องว่า
เขาก็หายอ่ะ
อนาคตอันใกล้นี้พวกเราไม่ผิดหรอกไม่ผิดน้องไม่เกี่ยวเลย เขาใหญ่เข้ามาจัดการให้เราก็สาธุกับเขาด้วยในบุญของเขานะ
สาธุค่ะ
ทีนี้การที่เราไปรับน้ำวันไปรับน้ำวันไปเอาน้ำกันเนี่ยเดี๋ยวไปเจอกันเนี่ยหลังสงกรานต์ที่พูดกันไว้เนี่ย พี่ก็มั่นใจนะ ไม่เกี่ยวครับมันมาแบบนี้แล้วไม่ ขอให้ได้มาเถอะ มันจะ เพิ่มพูนพวกเราอย่าง